วันนี้นะคะเบนก็จะมาเพิ่มความสวยให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็มาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ว่าทาน collagen ยังไง เพื่อให้เราเนี่ยมีผิวพรรณที่สวยขึ้นนะคะ วันนี้เบนก็มาพบกับคุณหมอที่สวยมากๆเหมือนกันนะคะ เป็นเจ้าของคลินิกนี่เลยค่ะ นีโอคลินิกนะคะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะนี่เลย
สวัสดีค่ะ
คุณหมอลีของเรานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงวารีรัตน์ขมสิรินะคะ ก็เป็นแพทย์ด้านความงามนะคะ อยู่ที่ นีโอเลเซอร์คลินิก นะคะ
ใครอยากจะมารักษาหน้าก็มาที่นี่ได้นะคะแต่วันนี้ค่ะเบนมีปัญหานิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากให้คุณหมอแนะนำด้วยแหละว่า collagen เนี่ยเราควรจะทานแบบไหนดีคะ
collagen เป็นโปรตีนนะคะ เป็นโปรตีนส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดความแข็งแรงของผิวผมเล็บเส้นเอ็นข้อต่อกล้ามเนื้อนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย collagen เป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายเราอยู่แล้ว อาหารที่มี collagen ก็คือพวกโปรตีนต่างๆ เนื้อสัตว์ปลาถั่วนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นโปรตีนที่เราก็ทราบอยู่แล้ว แล้วทำไมเราต้องมาทาน collagen ที่เป็นถามนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าในชีวิตประจำวันเราอะค่ะ
อืมค่ะ
ปริมาณที่ collagen ที่เราต้องการจริงๆก็คือ 1-1.5 กรัม
อืม
per กิโล ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องประมาณ 2-3 ขีด ซึ่งบางทีเราอาจจะทานไม่ได้ครบ
อืม
ก็ทำให้ผิวเราแย่ ผิวเราหย่อนคล้อย ทำให้ผมผิวเล็บเราไม่โอเค ที่สำคัญเลยในคนที่เราอายุมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือพวกกระดูกเส้นเอ็นต่างๆ ปวดนู่นปวดนี่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเบนอยากจะรู้ค่ะคุณหมอว่าวัยขนาดไหนคะที่จะต้องแบบว่าเสริม collagen เข้าไปให้กับร่างกายของตัวเอง
ปกติอะค่ะ อย่างที่เราทราบว่าเด็กๆอะค่ะ
ค่ะ
เราก็แข็งแรง
อืม
พอเราอายุมากขึ้นทุกอย่างก็เสื่อม
ค่ะ
เขาก็จะชอบบอกว่าพอเราอายุมากขึ้น collagen เราจะน้อยลงทุกปี ปีละ 1% ก็คือเริ่มตั้งแต่ประมาณ 20 กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงพอ
อืม
20 กว่าวัยทำงานเราก็ควรจะได้ทานเสริมบ้างแล้ว ถ้าเราคิดว่าเราทานอาหารไม่ดี
อันนี้เกิน20แล้วอะค่ะคุณหมอก็ควรจะต้องทานแล้ว
แต่ ถ้า เกิดว่าเราทำได้อะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ทานบ้างเหมือนวิตามินอย่างเงี้ยค่ะถามว่าจำเป็นไหม
อือหือ
ถ้าเราทานอาหารครบ5หมู่ก็ไม่จำเป็น
ค่ะ
แต่บางทีเราอยู่ในกรุงเทพเราทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะทานไม่ครบ เราก็ควรจะเสริมบ้าง
เหมือนตัวที่เบนทำอยู่ในตอนนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ไปชิมกันค่ะเพราะว่า วัยเท่านี้มันก็ต้องเสริมสร้างเข้าไปเพื่อความสวยงามของเราเองนะคะเพราะเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราอายุเท่านี้เราก็ต้องสวยอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะคุณหมอ่แล้วเบนอยากรู้ว่าค่ะคุณหมอว่า
ใช
collagen อ่ะมันมีกี่ชนิดคะ
ปกติอะค่ะ collagen นะคะมีตั้ง10กว่าชนิดนะคะแต่ที่คนนิยมพูดกันนะคะ
อืม
ก็มี type 1 type 2 type 3 แล้วมันคืออะไร type 1 ถ้าจำง่ายๆก็คือเกี่ยวกับผมผิวเล็บ
เออใช่ค่ะ ค่ะ
type 2 ก็คือพวกกระดูกเส้นเอ็นข้อต่อ type 3 ก็คือข้างในพวกผนังหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กล้ามเนื้อภายใน แต่ความจริงมันก็เกี่ยวกันหมดอะนะคะ เขามาแยกเพื่อให้เข้าใจง่ายๆเฉยๆ เพราะบางคนมีปัญหายังไม่ขนาดอายุมากก็กินเพื่อบำรุงผิวพอเราอายุมากขึ้นก็ต้องบำรุงเส้นเอ็นข้อต่อ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะกินตั้งแต่แรกๆนะคะ
ควรจะกินตั้งแต่เริ่มต้น คือจริงๆแล้วเบนอยากจะบอกให้ฟังค่ะว่าเราควรจะดูแลตัวเองตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าถ้าคุณมาดูแลในช่วงแบบปลายแล้วมันอาจจะไม่ทันนะคะ
ค่ะ
คุณจะต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นนะคะตั้งแต่วัยรุ่น
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเปลืองเงินโบท็อกซ์ฟิลเลอร์นะคะ
<laughs> ถ้าใครอยากจะมาโบท็อกฟิลเลอร์ก็ติดต่อที่หมอได้ค่ะ และอยากจะทราบเลยค่ะ คุณหมอว่าปริมาณ collagen ที่เราแบบพอเหมาะพอดีกับร่างกายของเรา เราควรจะทานในปริมาณเท่าไหร่คะ
ก็อาจจะไม่เป็นปริมาณที่แน่นอนนะคะ แต่ว่าอย่างที่เราทราบอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โปรตีนเราควรก็คือ collagen ใช่ไหมคะควรจะทานประมาณ
ค่ะ
1-1.5 กรัมต่อวันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น collagen เขาก็บอกว่าประมาณ 2.5 ถึง 5 อยู่ที่เรามี action อะไรบ้าง
อือฮึ
อย่างเช่นคนออกกำลังกายก็มีการที่ต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเยอะก็ต้องทานเข้าไปเยอะ
อืมค่ะ
หรือถ้าเราอายุมากมันโดนทำลายเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าที่เราทราบว่าอายุมากขึ้นเราจะมีโอกาสที่ collagen จะน้อยลงเรื่อยๆตามอายุทุก1ปีก็คือ 1% ถ้าเราอายุมากเราควรจะทานเยอะหน่อยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเบนก็ต้องขอบคุณหมอลีมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ collagen ของเรานะคะ และที่สำคัญค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนี่ collagen นะคะ ตัวนี้เลยค่ะเบนซี่ collagen นะคะไดเปปไทด์นะคะ 100% นะคะทานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว มีโมเลกุลที่เล็กที่สุดด้วยนะคะ ตัวนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้ไปลิ้มลองกันนะคะเบนพกไปทุกที่แล้วดื่มตอนเช้านะคะ วันละ2ซองนะคะ คุณก็จะมีผิวที่สวยเด้งและเด็กแบบนี้นะคะ เราต้องเติม collagen ให้กับร่างกายของตัวเองนะคะ เพราะเมื่อเราอายุเยอะขึ้น collagen เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย